สบายดี สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวที่น่าฮักเบิดซุผู้ซุคนเนาะครับ มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบิ๊กเนาะ บ่าวบิ๊กชาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวบิ๊กสิมาว่ามาเว้าถึงเนาะ ที่มีเห็นโพสต์คนไทยเนาะ ประชาชนบางกลุ่มบางคนเนาะ ที่เพิ่นลงคลิปลงรูปภาพเนาะ ก็งงเนาะว่าแรงงานพม่า บ่าวบิ๊กเองก็งงเนาะ เออ ก็งงว่าคือเขาเฮ็ดได้ แรงงานพม่าบางกลุ่มเนาะ เขาเข้ามาอยู่ประเทศไทย เข้ามาเฮ็ดงาน เขาก็สามารถสิขายของเนาะ ขายของตามท้องตลาดได้ แล้วก็แบบ ตามฟุตบาทก็มีเนาะ ตามสายทางเนาะ เออ มี แล้วก็มีแบบ อย่างที่รูปภาพนี่แหละเนาะครับ เอ่อ ที่ว่าเขามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเนาะ ก็สามารถขายของ แล้วก็สร้างรายได้เสริมให้แก่ตัวเองได้เนาะ บ่าวบิ๊กเป็นคนลาวเนาะ บ่าวบิ๊กก็ก็เห็นแล้วก็เออแม่นเนาะ เพราะว่าส่วนหลายไปตลาดตามไปที่ตลาดอิหยังต่างต่างก็สิมีแต่ส่วนหลายสิเป็นพม่าเนาะ เป็นแรงงานชาวพม่าเนาะ ที่ว่าบ่ว่าจะขายผักขายหลายอย่างเนาะ ส่วนหลายก็สิแม่นขายผักเนาะ ขายปลาขายหยังเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายจะเป็นพม่าเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าหรือว่ากฎหมายไทยเขาออกมาแบบใดเนาะ บ่าวบิ๊กก็บ่รู้เนาะ ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวบิ๊กแหน่เด้อครับ อืม เพราะว่ามีคลิปคนไทยเพิ่นลงเนาะ บ่าวบิ๊กก็ไปเห็น เอ้อ เพิ่นเพิ่นก็ยังคิด แล้วก็มีแบบว่า ไปสอบถามเนาะ แบบว่าพม่าบ่ย้านเนาะ บ่ย้านไทย เพราะว่าเก็บเงินไว้หลายไว้จ่ายค่าตำรวจว่าซั้นเนาะ เออ ไว้จ่าย ไว้จ่ายให้ตำรวจอยู่แล้วเนาะ แบบว่าเก็บเงินได้หลายแหล้วเนาะ แม่นเดะเนาะบ่าวบิ๊กว่า ก็มีแต่ส่วนหลายสิแม่นพม่าเนาะครับ พม่า ชาวพม่า กัมพูชา ที่ว่าสามารถขายกับข้าว ขายพวกผักพวกหญ้าอิหยังต่างต่างเนาะ ส่วนหลายจะแม่นกลุ่มแรงงานพม่าเนาะครับ บ่าวบิ๊กก็งงว่ามันถูกกฎหมายบ่ กฎหมายไทยเขาอนุญาตบ่ หรือว่าเป็นคนลาวนี่สามารถเปิดได้บ่ เฮ็ดได้บ่เนาะ บ่าวบิ๊กก็บ่รู้เนาะ ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวบิ๊กแหน่เด้อครับ เพราะว่าบ่าวบิ๊กเองก็เป็นผู้หนึ่งเนาะที่ที่บ่รู้เนาะเรื่องนี้เนาะ แต่ว่าก็สงสัยหลายเทื่ออยู่คือกันนะครับ เออ แต่ว่าก็มีบางคนเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์ว่า แต่ว่าบ่าวบิ๊กก็ไปเห็นในเพจ Facebook อิหยังต่างต่างเนาะ ที่เพิ่นลงเนาะว่า พม่าสิมาหาเงินอยู่ประเทศไทยแล้วก็มาสร้างรายได้เสริมได้ ก็บ่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายหรือบ่ถูกกฎหมายเนาะ สำหรับบ่าวบิ๊กเนาะ เขาเขามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็สามารถหารายได้ทางนี้ได้เพิ่มอีกบ่เนาะ ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวบิ๊กแหน่เด้อครับ